สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เสียงกระซิบของวิญญาณ พอดแคสต์ที่จะพาคุณไปรู้จักกับเรื่องเล่าผีๆที่ไม่ได้มีแค่ความน่ากลัว แต่ยังซ่อนบางอย่างที่ลึกซึ้งไว้ข้างใน และในตอนนี้เราสองคนมีเรื่องหนึ่งที่อยากจะชวนคุณนั่งฟังแบบเปิดไฟน้อยๆให้บรรยากาศพาไป กับนิยายผีที่ชื่อว่า เสียงกระซิบจากหลุมศพ เรื่องนี้ไม่ใช่นิยายหลอนธรรมดาธรรมดา แต่มันคือการเดินทางผ่านเสียงเงียบที่กลายเป็นเสียงดังในใจคนอ่าน เรื่องของเด็กใหม่ที่ย้ายมาเรียนโรงเรียนชนบทแห่งหนึ่ง แล้วพบกับเหตุการณ์ประหลาดๆ เสียงเด็กผู้หญิงที่ร้องไห้ในห้องน้ำที่ไม่มีใครกล้าเข้า แฟ้มประวัตินักเรียนที่ไม่มีชื่อเด็กหญิงคนนั้น และห้องใต้ดินที่ไม่มีอยู่ในแผนผังโรงเรียน ทุกอย่างที่ดูเหมือนจะไม่มีใครจำได้ กลับกลายเป็นสิ่งที่ไม่สามารถลืมได้ เมื่อมันกลับมาทวงถามความจริง เรื่องนี้เต็มไปด้วยบรรยากาศแบบไทยๆ บ้านไม้ยกพื้นเก่าๆ ตึกเรียนไม้ ห้องน้ำโรงเรียนชนบทที่เงียบสงัด และเหนืออื่นใดคือ ความเงียบที่น่ากลัวกว่าผี เพราะมันเต็มไปด้วยความจริงที่ไม่มีใครพูดถึง เอาละครับทุกคน อย่ารอช้าเลยนะครับ มานั่งคุยกันให้ขนลุกไปพร้อมๆกันกับผม และ
กับพลอยค่ะ สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอีกครั้งนะคะ แล้วโอ้โห นาทีพูดเปิดมาแบบนี้พลอยขนลุกไปหมดเลย จริงๆ เรื่องเนี้ยมันไม่ใช่แค่เรื่องผีจริงๆ นะ แต่มันคือเรื่องของการตั้งคำถามว่า เราจะลืมใครคนหนึ่งไปได้ง่ายแค่ไหน เด็กผู้หญิงคนหนึ่งชื่อมายุรี ที่ไม่มีใครจำได้ว่าเธอเคยมีชีวิตอยู่ที่โรงเรียนนี้ มันเจ็บลึกมากเลยนะ
ใช่เลยพลอย ผมว่าสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้มันหลอนมาก ไม่ใช่แค่มีแต่ผี หรือเสียงกระซิบจากห้องน้ำนะ แต่มันคือการที่ผู้คนในเรื่องพยายาม เงียบกับสิ่งที่เกิดขึ้น ยิ่งเงียบมันก็ยิ่งน่ากลัว คุณลองคิดดูสิว่าเด็กคนหนึ่งตาย แล้วไม่มีใครพูดถึง ไม่มีแม้แต่รายชื่ออยู่ในแฟ้มประวัตินักเรียน ไม่มีภาพในสมุดรุ่น ไม่มีข่าว ไม่มีอะไรเลย
แล้วพอเรื่องมันค่อยๆ เผยออกมา ตอนที่กันกับมีนเริ่มสังเกตสิ่งผิดปกติ มันคือจุดเริ่มต้นของการต่อจิ๊กซอว์ที่หลอนมากๆ โดยเฉพาะฉากที่กันวาดรูปเด็กผู้หญิงคนนั้นออกมา ทั้งๆที่เขาไม่รู้จักเธอเลย วาดจากความรู้สึกที่ได้ยินจากเสียง มันมีพลังบางอย่างจริงๆ
แล้วจำตอนที่เขาเปิดพื้นไม้เจอช่องลับได้ไหม แล้วเจอกับสิ่งที่อยู่ข้างล่างนั่นน่ะ โอ้โห ผมนี่แทบจะปิดไฟห้องไม่ลงหลังจากอ่านจบนะฮะ
ใช่แล้วการที่ไม่ปลดปล่อยวิญญาณ แต่ปล่อยให้เธอยังอยู่ มันคือหมัดเด็ดของเรื่องนี้เลยนะ เพราะมันทำให้คนอ่านรู้สึกว่า เธอไม่ได้ไปไหน เธอยังอยู่ เพื่อให้คนที่ยังอยู่ได้จำ
พูดถึงตรงนี้แล้วผมนึกถึงประโยคนึงในเรื่องที่ว่า เสียงเงียบบางทีมันดังกว่าเสียงตะโกน นี่แหละคือความรู้สึกที่ผมได้จากเรื่องนี้ เสียงของมยุรีไม่ได้กรีดร้องไม่ได้โวยวาย แต่มันเป็นเสียงที่ทำให้เรารู้สึกผิดไปตลอดเลยอะ
บรรยากาศก็สุดมาก คือผู้เขียนให้สถานที่ต่างๆ เช่นห้องน้ำที่ถูกปิด ห้องเก็บของใต้ตึก ห้องสมุดเก่า ทุกที่มีเสียงของมยุรีอยู่ แค่เราฟังดีๆ เราก็ได้ยินเสียงเธอแล้ว
มีใครฟังอยู่แล้วเริ่มหันไปมองห้องน้ำที่บ้านบ้างยังครับ <laughs> เอาจริง ๆ มันทำให้เรารู้สึกกลัวในที่ที่เราเคยคุ้นมากๆเลย
จริง แล้วพลอยชอบที่เรื่องมันไม่ได้โยนผีออกมาให้ตุ้งแช่บ่อยๆ แต่มันเป็นผีที่แทรกเข้ามาในจิตใจเราแบบช้าๆ นุ่มๆ หลอนนาน
อารมณ์เหมือนกินเผ็ดแบบเผ็ดปลายลิ้น ไม่ใช่เผ็ดโดดๆแล้วหายไปใช่ไหม
ๆ ใช่เลย แล้วอีกจุดที่พลอยชอบคือความสัมพันธ์ของตัวละคร กันกับมีน มันเหมือนการที่ทั้งสองคนได้เรียนรู้ว่า บางความจริงถึงจะน่ากลัวแค่ไหน แต่ก็สมควรถูกเปิดเผย
พูดถึงมีนผมว่าเธอคือคนที่เข้าใจมยุรีที่สุด แม้ไม่ได้รู้จักกันเลย ความกล้าของเธอในการค้นหาความจริง มันคือสิ่งที่ผลักเรื่องไปข้างหน้าเลยนะ
แล้วตัวครูใหญ่ก็เล่นดีมาก คือเราทั้งโกรธ ทั้งสมน้าหา ทั้งรู้สึกว่ามันสะท้อนอะไรบางอย่างในสังคมจริงๆ เหมือนคนที่กลบฝังปัญหาไว้ใต้พรม
แล้ววันหนึ่งพรมมันก็หลุด แล้วทุกอย่างมันก็โป๊ะ แล้วมันก็ไม่ได้จบแบบ happy ด้วยนะ มันจบแบบที่เราต้องกลับไปคิดว่า เราจะลืมใครแบบมยุรีได้ลงคอไหม
อืม พลอยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องฟัง ไม่ใช่แค่ฟังเพื่อกลัว แต่ฟังเพื่อเข้าใจความเงียบและเสียงของคนที่ถูกลืม
ใครที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้นะครับ ถ้าอยากรู้ว่าเรื่องนี้มันจะพีคแค่ไหน หลอนแค่ไหน หรือจะทำให้คุณน้ำตาซึมแบบเราๆหรือเปล่า ก็ตามไปฟังเรื่องเล่าเต็มๆได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนี้เลยนะครับ
แล้วถ้าชอบพอดแคสต์แบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญกดกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ชื่อช่องว่า
เสียงกระซิบของวิญญาณครับ ชื่อนี้ไม่มีวันลืมแน่นอน เพราะเราจะเล่าเรื่องที่คนลืมให้คุณได้ยินอีกครั้ง แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องหน้า
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับทุกคน แล้วอย่าปิดไฟนะครับคืนนี้